สวัสดีค่ะ JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านสวนมือหนึ่งค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ อยู่บนพื้นที่กว้างๆเลยค่ะทุกท่าน ที่โดยประมาณ 100 ตารางวานะคะ มีบ้านน็อกดาวน์มือหนึ่งค่ะ มีประตูรั้วสแตนเลสนะคะ อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ ซอยหน้าอบต.หนองนาคำนะคะ เข้าซอยไป100 เมตรเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน บรรยากาศของตัวบ้านนะคะ สงบร่มรื่นเป็นบ้าน ท้ายซอยเลยนะคะ เรียกว่าหลังสุดท้ายของซอยเลยค่ะ ก็จะมีบรรยากาศที่เป็นส่วนตัวมากๆนะคะ บรรยากาศกลางทุ่ง ด้านหน้าบ้านนี่ติดถนนคอนกรีตนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมค่ะ เป็นที่ดินโฉนดสามารถยื่นกู้เข้าธนาคารได้นะคะ ราคาแปลงนี้ 650,000 บาทค่ะ ราคานี้โอนให้ฟรีนะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะทุกท่าน สนใจบ้านและที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามอบต.หนองนาคำ จังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ห่างจากบิ๊กซี 6 กิโลเมตร ห่างจาก UD อุดร 7 กิโลเมตรนะคะ ราคา 650,000 บาท ราคานี้เป็นราคาตรงจากเจ้าของบ้านเลย สนใจเข้าชมหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติม เน้นติดต่อโดยตรงเท่านั้นตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เพราะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ